มาร่วมสร้างเสริมวัฒนธรรม สังคมการอ่าน สู่การพัฒนาสังคมสุขภาวะ เพื่อขับเคลื่อนการสร้างเสริมพฤติกรรม และวัฒนธรรมการอ่านให้เข้าถึงเด็กเยาวชนและครอบครัวในรายการอ่านยกกำลังสุขทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาทางสถานีวิทยุ R Radio Network เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ แผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน โดยมูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส รายการวิทยุอ่านยกกำลังสุข เพิ่มสุขชาวลำปาง โดยศูนย์การเรียนรู้เพื่อครอบครัวเข้มแข็งจังหวัดลำปาง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเราจะได้มาเจอกันตัดนี้นะครับทางสถานีวิทยุ R Radio Network วันนี้เป็นรายการวันแรกนะครับที่เรามาเจอกันอาจารย์พันศักดิ์คำแก้วอยู่ด้วยกันตัดนี้นะครับอาจารย์ครับ ก็ยังมี แฟนๆรายการเอ่อยุคนี้ก็ยังส่งเอ่อเปิ้นฮ้องว่าหยังก็ไลน์มาหากันได้
<laughs> แจ้งแจ้ง
<laughs> บอกว่าฟังอยู่นะครับแจ้งกันถ้าฟังอยู่นะฮะแล้วก็ถ้าจะโทรศัพท์เข้ามานะครับหน้าใหม่ได้เลยศูนย์
เออ ครับ
ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง ห้า หก เก้าเพื่อที่จะขอรับ รางวัลกับรายการเฮาว่าต้องรุ่นมาต้องอย่างสยางโทรเข้ามาเตอะแค่โทรเข้ามา
ครับ เดี๋ยวเขาส่งไปให้เนาะ
เฮาส่งไปให้
ส่งไปให้
นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
สุมาเตอะ อัน กิจกรรมของเฮายังมีกันต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะกันทุกๆวันศุกร์เนี่ยนะครับวันศุกร์นี่เฮาจะมีตีถนนคนคนเดินถนนสายวัฒนธรรม
ใช่ครับ ถนนวัฒนธรรม
ตัด ตัดหันเฮาได้เอาอะหยังไป
บ่ฮู้ตอนนี้ผมก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นเปิดเปิด
เปิดแล้ว
<laughs> เพราะแต่ก่อนก็ไปจัดตลอดอะนะ
เปิดมาเปิดมาสองศุกร์ละ
อันล่ะเอออันนี้เดี๋ยวเราต้องไปปรึกษาพี่สายอย่างที่ว่านะว่าเออคืออีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับผมเปิดมาสอง ครับ ครับ
คือ เอ่อลำปางเฮานั่นมันมีโชคดีอย่างเนาะคือมันมีถนนสายวัฒนธรรมเนาะเอ่อในทุกวันศุกร์เนาะ
ครับ อืม อืม ครับ
ทุกวันศุกร์ที่ถนนสายวัฒนธรรมที่
ครับ
เอ่อเปิดก็จะมีกิจกรรมหลากหลายอะเนาะเอาง่ายๆแน่ๆแน่ๆคือขายครัว
ครับใจ อ่าครับ
<laughs> แต่ว่าในส่วนของเฮาศูนย์เรียนรู้เพื่อความเข้มแข็งลำปางเฮาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเหมือนกัน
อืม
นะที่ที่ฮะเฮาก็จะเฮาก็จะเอานิทรรศการเนาะเชิงนิทรรศการย่อยๆไปแล้วก็ เอาผู้คือผู้ปกครองบางทีเปิ้นมาเนี่ยเปิ้นก็เอาลูกเอาหลานมาเนาะ
ครับ
เอามาซื้อของซื้อ เครื่องใช้ไม้สอยอย่างก็สุดแล้วแต่เปิ้นน่ะทีนี้พอถ้าเฮาเอา บ่จะท่าคือหมายความว่าที่เฮาไปทำ
อืม
<laughs> ที่เฮาไปทำก็คือเฮาก็ไปตั้งบูธอ่าเนาะมีนิทานไปตั้งโชว์หัน
ครับ อืม
อ่ามีโต๊ะอ่าสำหรับวาดภาพระบายสีอยู่ในหันเนาะ
ครับ
นี่ละอ่อนถ้าถ้าละอ่อนหันหันของมันเนี่ยมันตึงจุงดึงแขนพ่อแม่มาเลยนะ
อืมๆๆๆมันมี
เออมามามาร่วมกิจกรรมนะมาอ่านนิทานพ่องมา
ครับ
เอ่อวาดภาพมาระบายสีอย่างพ่อง
ครับ
เขาก็จะให้ผู้ปกครองลองอ่านอ่านหนังสือให้ลูกฟังกันล้ออ่านนิทานอ่านจะได้
ครับ
เวลานั่งกับลูกนั่งจะได้เนาะถือหนังสือถือจะได้
อืม
ประมาณนี้ครับเนาะเขาก็จะให้ให้ความรู้ไว้ในตัวตัวเองเอาง่ายๆเนาะ
ครับ ครับ
นี่แล้วก็ฝึกให้ผู้ปกครองได้อ่านหนังสือโอ้ละอ่อนชอบครับละอ่อนชอบมากๆเนาะซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้เขาก็จะทำเป็นประจำแล้วครับเป็นไปอาจจะบาดใจทุกวันศุกร์นะของเขาเนี่ยนะเพราะว่าเพราะว่ามันอาจจะติดขัดเพราะว่า
อือๆครับ ครับ ครับ
มันเป็นช่วงเย็นนะครับเนาะเป็นช่วงเย็นซึ่งบางทีเขาก็ออกพื้นที่อย่างมาต่างๆมันก็อาจจะ
ครับ อืม ครับ อาจจะไปบางศุกร์งี้นะครับ
เอ่อ เอ่อเป็นบางศุกร์ครับเป็นบางศุกร์ปกตินี่เขาจะศุกร์ศุกร์ต้นเดือนน่ะศุกร์ต้นเดือนที่เขาจะไปกันเนี่ยนะศุกร์ต้นเดือนแต่ละเดือนละเดือนเนาะ
ใช่ ครับ ครับ ใช่
ก็ก็ก็ได้รับการตอบรับดีมากอ่ะแต่ถ้าโอ้ถ้าเขามีเขาได้บันทึกภาพไว้เอาง่ายๆดีเจดิวต่อไปเนี่ยวันหน้าเขาเฮียนหู้จากดีเจดิวเลยเรื่องตัดต่อคลิปเนาะ
ครับ อืม ครับใช่ เออ ๆ ๆ ใช่ ๆ ๆ แต่ต้องเอาไป
เออเออ
ไปถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลง
เออใช่ใช่เออไปไปกำไปกำ
ถ้า ครับ ถ้าจะติดตามในส่วนของกิจกรรมของศูนย์เรียนรู้เพื่อครอบครัวเข้มแข็งจังหวัดลำปาง ไปที่ เฟซบุ๊ก ของศูนย์เรียนรู้ได้เลย
ได้เลยครับ
ก็จะมีทางด้านของกิจกรรมต่าง ๆ ภาพอิหยังต่าง ๆ เนาะ เราจะได้หันภาพ
ครับครับ
วิทยุเราก็จะรึหันภาพบางส่วนเล่าตามที่รึหันภาพ แต่อยากจะหันภาพแต๊ๆเนี่ยนะครับว่ากิจกรรมเรามีอิหยังพ่องนะครับ
อ่าฮะ
ก็ไปที่ เฟซบุ๊ก ศูนย์เรียนรู้ครอบครัวเข้มแข็งจังหวัดลำปาง
ครับครับเข้าไปได้เลยครับพิมพ์เข้าไปเลยครับนะพิมพ์เข้าไปศูนย์เรียนรู้เพื่อครอบครัวเข้มแข็งลำปางนะ
เนาะเข้าไปได้เลย ครับ ครับ
จริงๆนะในของไอ้นี่ก็จะมีอ่านกาไก่
เออๆ
อยู่นะ
ๆ ครับ อ่านกาไก่นี่เป็นเพจแหมเพจหนึ่งอาจารย์แหละ
เออเออ เออเพศหนึ่งอ่านกาไก่
ครับ อ่านกาไก่กับอ่านยกกำลังสุขนี่จะได้คืออันเดียวกันนั่นแม่นก่อครับ
ใจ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 เฮาใจ
ครับผมแต่จื่อ จื่อบ้านเรา
ชื่อชื่อบ้านเฮาชื่อบ้านเฮา
อืม ครับผม เนาะก็จะรึ
ชื่ออ่านกาไก่
อ่า ได้ฮ้องง่ายขึ้นเนาะนะครับ
ครับ ครับบางทีทีมงานเขาตีอยู่ในพื้นที่ต่างๆเขาก็
อืม
แลกเปลี่ยนกันครับ
ครับ
โอ้ผมหันภาพของผู้ปกครองอ่ะตอนเนี้ยเปิ้นให้การเอาใจใส่เนาะให้การเอาใจใส่มันไม่เฉพาะผู้ปกครองนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ครูศูนย์เด็กเล็ก
อืม
เนาะสพดเนี่ยทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยโอ้เปิ้นเอาจริงเอาจังมากกับเรื่องนี้เนาะเอาเรื่องของการอ่านการเล่านิทานเนี่ยเนาะ
ครับ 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 ครับ
มันเป็นเป็นเรื่องที่ละอ่อนมันชอบอะครับเนาะละอ่อนมันชอบ
ครับ อืม
ละอ่อนชอบเรื่องนิทานนี่มันต้องอย่างครับอ่านนิทานเล่มเดียวอย่าไปคิดว่า
อืม
อ่านเดียวเดียวจบเดียวเลิกเลย
ครับ
ละอ่อนมันท่านแล้วมันชอบแล้วมันเอามาอ่านอยู่ฮะนะครับนะเอามาอ่านจนจน
มัน แม่น แม่นมันจะติดใจ มัน มันจะอ่านอยู่หั้นน่ะนะ
อ่าฮะ ครับครับ
ครับผม
เพราะนั่นตอนนี้เนี่ยผู้ปกครองหลายท่านครับอย่างที่ที่นำเรียนด้วยตะกี้นะว่าเอาบ้านตัวเก่าเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เสียสละบ้านตัวเก่าทำเป็นมุมอ่านหนังสือไว้แต่มุมนึงเป็นนี่เป็นตีอ่านหนังสือสำหรับละอ่อนลูกหลานรวมทั้งละอ่อนภายในภายในพื้นที่ภายในภายในหมู่บ้านละแวกเนาะละแวกนั่นเนี่ยก็มาอ่านมันนี่กันแล้วก็บางบ้านเนี่ยบางทีจะทำเฉพาะ
อืม ครับ
ละอ่อนนะ
บ้านตัวเก่า ละอ่อน
เออละอ่อนนะเพียงแต่ว่าเอาละอ่อนมาเนาะมาอ่านนอกจากอ่านยังทำกิจกรรมอื่นด้วยนะ
อืม อื
เออที่สร้างสรรค์เนาะมีมีมีหลายท่านบางท่านเอาขนมมาฝึกให้ละอ่อนทำเสียสละขนาดนี้นะ
ม ครับ อืม อือฮึ
เออบางทีก็
เสริมสร้างอาชีพไปตัว
ผู้ปกครองมาตัวเนาะครับเนาะผู้ปกครองมาตัวมามาดูแลลูกหลานตัวเก่าก็ผู้ปกครองไปทำอะไรอย่างอ่าเอาไปทำอย่าง
อืม อืม ในระหว่างที่รอ
อ่าในระหว่างที่เราก็ไปทำกิจกรรมอะไรอย่างอันนี้เป็นการที่ยังไงอ่ะคือบอกได้ว่ามันเป็นภาพที่ที่
ครับผมอืม อืม อืม
ที่อยากเห็นนะอยากอยากเห็นว่าในสังคมบ้านเฮาเนี่ยมันดูแลกันนะครับเนาะมันดูแลกันมันบ่มันบ่ปล่อยกันเอ่อให้อยู่เดียวดายเอาง่ายๆเนาะมีคนมีจิตอาสามันมีเยอะนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเปิ้นบ่มีโอกาส
อืม
บ่ฮู้ว่าจะต้องทำอะไรอย่างให้มันเป็นประโยชน์เนาะบางทีเปิ้นอยู่บ้านบ่ได้แม่บ้านบางบางท่านไปขายของไปเจ้ากาไปเจ้ากลางวันมาก็ว่างเนาะเอาง่ายๆเนาะ
ครับ อืม ครับ อืม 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 ใช่ๆ
เอออยู่บ้านบางคนอย่างนี่หลายหลายหลายท่านเนาะผู้ปกครองหลายหลายท่านหลายคน
ครับ อืม
ที่เอาบ้านตัวเก่าตีว่าเนี่ยเป็นแม่ก้าเป็นแม่ก้าเอามาทำบางเปิดบ้านตัวเก่าเลยเอา
ครับ อ๋อ เปิดมุมเลยเนาะ อืม
เอาลูกหลานมา
ครับ
เนาะน้อยๆนี่มันยังได้ไปโรงดับโรงเรียนอย่างเตี่ยน้อยๆก็เอามาเอาอุ้มลูกจุงหลานมาวันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาอย่างเงี้ย
ใช่ อา ขอรึได้หันภาพก็ยังดี ใช่ ครับ โดยเฉพาะหนังสือนิทานเราเนี่ยนะครับ อ่า เท่าที่ผมหันนี่ก็คือจะเน้นภาพเนาะ พอภาพนี่จะดึงดูดละอ่อน
ใช่ครับ
ตัวหนังสือเนี่ยก็จะมีหั้นน้อย
น้อยมีน้อย
น้อยนะครับเพราะ
หนังสือจะมีน้อยครับหนังสือมีน้อยตัวหนังสือมีน้อย
ตัวหนังสือจะมีน้อย บ่ต้องกลัวว่าจะอ่าน โอ้โฮ เป็นพืด บ่มี
ครับ
จะต้องมีนิทานเนี่ยครับ ลองอ่านดูผมไปดูมาละนะครับอืม <clears throat>
อือ เขาเขาเขาหันบางทีเขาอ่านเอาละอ่อนบางทีมันเล่าเป็นเรื่องเป็นราวนะคือ
อืม
จะจินตนาการนะหันภาพเอาง่ายๆเนาะ
ใช่ ครับ
หันภาพปุ๊บเนี่ยละอ่อนเล่าได้เป็นเรื่องเป็นราวนะ
อืม บางทีบ่ต้องมีตัวหนังสือนะอาจารย์ครับผม
มันต้องมีครับ หนังสือบางเล่มบ่มีหนังบ่มีตัวหนังสือนะก็มีนะ
อา ครับผม
<laughs> มีแต่รูปอย่างเดียวอันนี้จะจะฝึกในเรื่องของจินตนาการให้ละอ่อนว่าเออผ่านภาพแล้วเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเอ่ออันนี้อันนี้ก็เป็นแถมแถมอย่างหนึ่งนะ
ครับ ครับ อืมใช่ ครับ แล้วก็จะมีหนังสือนิทานแถมอย่างหนึ่งก็คือบ่มีสี รึละอ่อนมาลงสีเอง
ได้มีครับไม่ใช่ใช่
นั่นนะครับผม ลงสีเองแล้วก็จินตนาการคนเดียว โอ้อยากละ
อืมอืมอืม
อยากจะเอาตัวการ์ตูนนี่เป็นสีอิหยัง ละอ่อนก็ลงมือทำไปเนาะอาจารย์ครับ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องราวที่ดีดี น่าสนใจนะครับ เรื่องของการอ่านเนี่ยนะครับ มันก็จะนำไปสู่หลาย ๆ เรื่อง เมื่อเราใหญ่ขึ้นมา ละอ่อนที่ถูกปลูกฝังเรื่องของการอ่านเนี่ยครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ครับ อืม
สมัยก่อนที่ผมก็จะมาเป็นนักจัดรายการวิทยุหรือหลาย ๆ คนที่มามีอาชีพวิชาชีพในเรื่องของการอ่านนี่นะ แต่ก่อนผมยังบ่รู้ตัวผมเลยผมจะต้องอ่าน ผมเจอป้ายเนี่ยแค่
อืม
แค่เจอป้ายแต่ก่อนบ่มีโอกาสได้อ่านหนังสือนิทานนะอาจารย์ครับ
ครับครับ
บ่เหมือนละอ่อนยุคนี้ที่หนังสือนิทานเยอะมาก
ครับ
นะครับ แต่ก่อนได้แค่อ่านแต่ป้ายโฆษณาต่าง ๆ อ่านแล้วออกเสียง
อืม
แค่เนี้ยครับแล้วก็ไปอ่านในหนังสือพิมพ์พ้อง
ครับ
อ่านต่าง ๆ ขอรึได้อ่านนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
นะครับ ก็มันก็ทำรึเราได้มาเป็นนักอ่านนะครับ อ่านนี่อ่านเพื่อ อ่า เกิดการเรียนรู้ เกิดการ
ใช่ ใช่
อ่า เปิ้นฮ้องว่า วิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงในตัวละอ่อนตัวเริ่มต้นจาก
ครับ ถูกต้องครับ
อ่าหนังสือนิทานนะครับที่จะนำความคิดละอ่อนไปนะครับและอ่านแหมมุมหนึ่งก็คือพอใหญ่ขึ้นมาเฮาเนี่ยนะครับเฮาจะได้มีความรู้นำไปอ่านอย่างแหมอ่านเพื่อจะเตรียมตัวสอบตัวละอ่อนเนาะนะครับมันจะเข้าหัวจะได้เนี่ยฮะอาจารย์ฮะเนาะประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ คือเอ่อผมผมโอ้ก็ดีเจดิวหน่อยเนาะว่าอย่างที่เขาอู้กันมาแล้วว่าเรื่องของการการอ่านส่งเสริมการอ่านเนี่ยเขาทำเขาทำมาเหมือน
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่ว่าเนี่ยบางบางพื้นที่เขาก็ละไปแต่ดังที่เคยที่ผมยังจำได้อยู่แม่นนะครับคือที่เอ่ออบตแม่สุก
อืมอย่างไรครับอาจารย์
ตำบลแจ้ห่ม
ครับผมไปจะได้พ้องฮะ
เนาะ อันนี้คืออีครับเขาพอดีเขาไปส่งเสริมในเรื่องการอ่านแล้วก็ท่านผู้ปกครองท่านผู้นำเปิ้นหันดีหันงามตัว
ครับ อืม
แต่ก็ร่วมกันมาอู้กันว่าเอ๊ะหนังสือนิทานเนี่ย
ครับ
ลำพังจะให้ผู้ปกครองไปซื้อให้ลูกให้หลานอ่านเนี่ยมันก็ได้เล่มสองเล่มก็แค่นั้นเพราะอย่างเพราะหนังสือมันแปลงครับ
ครับ อืม
หนังสือนิทานที่มีคุณภาพเนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือกระดาษต้องดีเนาะ
โอ้เล่มหนาๆนี่นะนะ
สี สีต้องดี
ครับ
สีจะต้องแบบไปไปทำเมื่อเพราะละอ่อนบางทีมือจี้มือเข้าปากตัวเก้าพ่องอย่างพ่องเพราะหนังสือบัดเดียวเนี่ยหนังสือนิทานเล่มหนึ่งกับบัตรต่ำกับแปดเก้าสิบบาทนะ
ครับ อืม ใช่ อืม
อ่าเพราะนี่
สีต้องสดใสสีต้องเอ่อแบบมีแบบมีผลต่อ
อ่าใช่ มันพิษมีภัยต่อร่างกายของละอ่อนเอาง่ายๆเนาะเพราะนั่นเพราะนั่นเพราะนั่นมันแปลงเลยแปลงหนังสือเลยแปลงเพราะนั่นเปิดก็กึดกันครับผู้นำก็ว่าจะจะใด
เอออืมๆ ครับผม ครับ ครับ
เนาะน่าจะใดถึงจะให้ละอ่อนในพื้นที่ของเปิ้นน่ะตำบลแม่สุกและก็ตำบลเจ้าห่มตัวมันจะเฉพาะตำบลแม่สุกตำบลเจ้าห่มตัว
อืม ครับ
ว่าคือมีมีมีหนังสืออ่านเปิ้นก็รวมตัวนะครับเปิ้น
อ
จัดเป็นพระป่าครับ
ื มอืมๆ
แม่สุกนี่มีสิบสองหมู่
ครับ
ครับสิบสองหมู่บ้านเนาะสิบสองหมู่เปิ้นก็เอาผู้ผู้นำผู้ใหญ่บ้านผู้อย่างมาประชุมกันเนี่ยแล้วก็
ครับ อืม
บ้านไผ่บ้านมันก็ตั้งต้นขา <laughs> ง่ายๆเนาะเออตั้งต้นขาแล้วเอาเงินมาเปาะกัน
อืม ครับ
เออได้เงินตอนนั้นผมจำได้ว่าได้เงินอยู่หกหมื่นกว่าบาท
อ
หกหมื่นืกว่าบาทเปิ้นก็เอาไปแจ้งว่าเอ้าเขาจะซื้อหนังสือสำหรับละอ่อนน้อยๆเนี่ย
ม อืม
แต่หือ
อืม
เอ่อพอหนังสือละอ่อนที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยแต่หือแล้วก็สำหรับเอ่อป่อบ้านแม่บ้าน
ครับ
ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพอย่างที่ดิวอู้ตะเกียเนาะ
ครับ
และหนังสือสำหรับผู้สูงอายุตัวใดเปิ้นก็ซื้อซื้อซื้อคัดเลือกหนังสือกันเนาะผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมเปิ้นเนาะ
อืม อืม ครับ
ก็ไปช่วยดูแลกันก็ไปซื้อหนังสือมาแล้วเปิ้นก็ซื้อกล่องครับกล่องพลาสติก
อ๋อครับ
สิบสองกล่องคือสิบสองต่อสิบสองหมู่เปิ้นก็จัดหนังสือลงในแต่ละกล่องละกล่องละกล่องเป็นสิบสองกล่อง
ครับ ครับ
เนาะมาซ้ำกัน
ครับ
แล้วเปิ้นก็ใช้ระบบเวียนครับหนังสือกล่องสมมติว่ากล่องที่หนึ่งตอนนี้อยู่หมู่หนึ่งนี่ยกตัวอย่างเนาะพอแถมแถมเดือนหนึ่งแถมแถมเดือนหนึ่ง
อืม อืม เอากล่องนี้ไปไว้หมู่สอง
อ่า อ่าไปอยู่หมู่สองเปิ้นจะหมุนเวียนกันนี่ครับเปิ้นจะหมุนเวียนกันเนี่ยโดยไผโดยสอบต
อืม อ๋อ
อ่าเป็นคนหมุนเวียนเพราะว่าสอบตนี่จะมาชุมมาประชุมที่อบตเป็นประจำอยู่ละ
อ๋อ
เนาะเปิ้นก็คือหมู่เนี้ยหมุนเวียนกัน
ครับ
อันนี้ก็นี่ก็เกิดแนวคิดผ้าป่าหนังสือขึ้นมาบ่เปิ้นบ่ได้เปิ้นบ่ได้เอาเอาหนังสือนะ
อื ม
แต่เอาเงินเพื่อมาซื้อหนังสือที่ดีที่มีคุณภาพเพราะบางทีเขาเขาขอบริจาคหนังสือเนี่ย
อืม ครับ
บางทีเขาก็อาจจะได้หนังสือที่ว่าบัตรตรงเนาะเอาง่ายๆเนาะ
อืมมันบ่ตรงใจบ่บ่ตรงเออ
เอ่อบัตรตรงบัตรตรงตามความต้องการเขา
บ่ตรงตามความต้องการ
นะครับอันนี้ก็เป็นแนวแนวทางหนึ่งนะที่เขาทำมาโดยตลอดนะเขาก็พยายามส่งเสริมที่อื่นเนาะ
อืม ครับ
อย่างถนนสายวัฒนธรรมนี่ก็ก็เป็นแถมส่วนหนึ่งที่ที่เขาอยากจะเชิญชวนท่านผู้ปกครองนะถ้าถ้าท่านจะไปซื้อเขาซื้อของอย่างต่างๆเนาะท่านก็สามารถเอาลูกน้อยลูกหลานก็อย่างไปก็ไปทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวน
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วมันนี้แถมตีหนึ่งครับ
กิจกรรมหนึ่งครับ
<coughs> ในวันที่สิบสาม
สิบสาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่อบต.บ้านแหลงนะครับนะ
ครับ ครับ อืม มีกิจกรรมหยังครับอาจารย์ครับ
เออเปิดห้องไว้อย่างมหกรรมการอ่าน
ครับ
จะเปิดจะจัดงานมหกรรมการอ่านที่อบต.บ้านแหลงเนาะ
อืม
เอ่อโดยเอ่อบ่ใช่เฉพาะอบต.อย่างเดียวนะที่เป็นเจ้าภาพจะมีถึงรพสตมีกศนมีอย่างต่างๆที่ที่ผมอู้ว่ากี้ว่าเขาบ่ได้ทำงานคนเดียว
ครับ
เขาทำงานเป็นภาคีเครือข่ายเปิ้นก็จะมาร่วมจัดเป็นมหกรรมส่งเสริมการอ่านของอบต.บ้านแหลงซึ่งอบต.
ครับ อืม ครับ
บ้านแหลงก็เป็นอบต.หนึ่งที่ที่ขับเคลื่อนในเรื่องนี้ได้ได้ดีนะครับได้ดีนะแล้วก็ตั้งท่านนายกเนาะท่านนายกเปิ้นก็เอาใจใส่ดูแลท่านหัวหน้าสำนักปลัด
ครับ ครับ อืม ครับ
อย่างต่างๆเนี่ยเปิ้นก็ดูแลกันเป็นอย่างดีแล้วก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เนาะแล้วก็คุณครูกศนอย่างเงี้ยครับผู้ใหญ่บ้านนี่ครับโอ้ผมไปหันผมก็ชื่นชมนะ
ครับ อืม ครับ อืม
ผู้ใหญ่บ้านแม่หลวงแม่หลวง
แม่หลวง <chuckles>
แม่หลวงบ้านแหลงผมจำชื่อมันได้ขอขออนุญาตขอโทษด้วยนะครับบ้านศรีพิดาบ้าน
ครับผม
เปิ้นก็เปิ้นก็เอาจริงเอาจังนะครับเอาจริงเอาจังเอาทำกิจกรรมเอาละอ่อนมาทำกิจกรรมอย่างต่างๆมากมายเนาะซึ่งซึ่งก็จะเป็นแนวทางที่นี่ก็ก็ขออนุญาตเลยนะขออนุญาตเชิญชวนท่าน
ครับ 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 ครับ
ผู้ปกครองนะครับเอ่อคือเอาลูกหลานนะเข้าไปร่วมงานได้นะครับในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ครับ
เอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เขาเนี่ยที่จะถึงเนี่ยเนาะ
ครับสถานที่ก็คือที่องค์การบริหารส่วนตำบล
เอ่อ บ้านแหลง
บ้านแหลงนะครับเนาะ
ครับผมบ้านแหลงใกล้ๆบ่ไก่
ครับ
อาจจะพอแล้วปุ๊บก็อาจจะ
อบต.
เลยขึ้นไปแอว
อบต. นี่ ตี ตีหยังก่อ กิ่วลมเนาะ
อ่า
ครับผม ใช่
เลยไปเลยไปกิ่วล้มไปหน่อยไปแอวกิ่วล้มอ่าอีเป็นต้นเนาะก็ขอเชิญชวนนะครับต้อง
ฮานอยใช่ ครับ <coughs> ครับ ครับ
ต้องอันนี้ต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะ
ครับ
ทั้งศูนย์เขาก็จะไปจัดนิทรรศการตัวเนอร์
อืม ครับ
วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยนะ
วันนั้นจะมีถ่ายทอด มีไลฟ์ตัว
อ่าอ่า
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งดีๆที่เขาทำให้กับสังคมลำปางครับเขาบ่เขาบ่ทอดทิ้งกันอย่างว่าเนาะ
อืม ครับแม่น
สังคมลำปางเขาจะบ่ทอดทิ้งกัน
ล อาจารย์ครับ หลัก ๆ อ่า ไฮไลต์ในงานวันนี้ วันที่ สิบสาม เนี่ย มีอะหยังอย่างใดพ่องครับผม
เอ่ออันนี้ในรายละเอียดเนี่ยผมก็บ่บ่ชัดเจนว่าเปิ้นวางแผนตรงไหนว่าจะได้นะ
เออ ๆๆ อ๋อ น่าจะชัดเจนเร็ว ๆ นี้เนาะ
อ่าใน เร็วๆนี้แต่ว่าแน่ๆคือหน่วยงานต่างๆที่ที่ผมเกี่ยวข้องเนี่ยเปิ้นก็จะไปจัดนิทรรศการของเปิ้น
ครับผม สิบสาม แน่นอนอะ อืม
ก็อาจจะมีการ เอาละอ่อนมามีการเอ่อเล่านิทานเอ้ยหรืออย่างการแสดงของละเด็กละอ่อนของละ
อืมเล่านิทาน ครับ มี คลิปคลิปวิดีโอที่ละอ่อนผลิตเอามาเปิดโชว์อย่างงี้น่ะเนาะอาจารย์นะ
เนาะ เออนั่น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 อันนั้นคงคงคงมี
เออ ๆ ครับ ไปดูกิจกรรมที่ผ่านมาว่า
ใช่
กิจกรรมเราได้ทำมาหยังกันพ่องเนาะ
ใช่
เชิญชวนทุกท่านครับที่อยู่ในพื้นที่เนาะ
ครับ
ก็ไปร่วมกัน
ครับ
เวลาเราใกล้หมดใกล้เสี่ยงแล้วเนาะนะครับ ก็ชั่วโมงนึงครับอาจารย์ครับ <laughs> เออ
เออเขาอู้กันมาได้เปิดเพลงเพลงเดียวเนาะเออเปิดเพลงเพลงเดียว
<coughs> ได้เปิดเพลงเพลงเดียว มันเป็นหยังครับ เป็นรายการแรกเราก็อยากจะให้
วันแรกครับวันแรก
คุณ คุณผู้ฟังได้เข้าใจในส่วนของรายการเราว่า
อ่า อ่าฮะ ครับ
อ่า ทิศทางรายการเราจะเป็นจั่งใดเนาะแล้วก็เราจะได้มาเล่าสู่กันฟังกิจกรรมที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ก็จะมีเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีทุกวันอังคารนี่จะมีป้าพิมพ์
ครับ
พิมธิดาดีบุคำนะครับ มาจัดตัวนะฮะทุกวันอังคาร
อ๋อครับ ดีเอาอีดีเจดิวเวลาเล่มน้อยเดี๋ยวผมขอขออู้เรื่องงานของศูนย์แถมน้อย
ครับ ได้ ได้ครับอาจารย์ครับ
ว่าสิ่งที่เขาทำนอกเหนือจากการอ่านเนาะ
ครับผม
มันมีอย่างของ
อา
เอ่อทำโครงการหนึ่งก้าวสู่ชีวิตพอเพียง
เออ อย่างใดครับอาจารย์ครับโครงการ
เออครับก้าวสู่ชีวิตพอเพียงนี่คือ
ครับ
เอาเอ่อมันบอกว่าเขายังหยุดบ่ได้เพราะหัวใจยังมาหยุดในหลวงฮักในหลวงรัชกาลที่เก้าเตี้ยเนาะเขาก็ทำทำกิจการสร้างการเรียนรู้ให้กับเอ่อครอบครัวเนี่ยครับว่าคุณจะอยู่จะใดให้อยู่อย่างพอเพียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเนี้ยช่วงที่เขากำลังประสบภาวะวิกฤตในเรื่องของโรคระบาดโควิด
ครับ นี่ อา ๆครับผม <clears throat> อืม
สิบเก้า นี่เนาะ
อืม
ว่าเขาจะอยู่จะใดให้อยู่ได้ดีอยู่ได้อยู่รอดปลอดภัยเนาะเขาก็สร้างการเรียนรู้ในเรื่องของเอ่อเอ่อรณรงค์ในเรื่องของไอ้โครงการนี้เป็นโครงการที่มาจากมูลนิธิรณรงค์หยุดการพนันเนี่ยเนาะเอาง่ายๆเนาะซึ่งก็งบประมาณของสสเหมือนกันซึ่งซึ่งเป็นก็คือลำปางเขาเป็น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 จังหวัดหนึ่งที่ทำโครงการนี้
ครับ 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 ครับ
เนาะก็โดยรณรงค์ที่จะให้เอ่อป่อบ้านแม่บ้าน
อืม
อย่างผู้ปกครองหรือว่าในครอบครัวหยุดในเรื่องรณรงค์ให้ลดเรื่องของการพนันลงเนาะง่ายๆเนาะ
ครับ โอ้ แล้ววันนี้เลยครับนี่ <chuckles>
<laughs> เริ่มในการเรื่องพนันลงไม่ได้ไม่ได้เขให้เลิกนะ
ครับ เออ ลดลง
แต่คือเรียนรู้เท่าทัน
จากปกติอืม อืม
เรียนรู้ให้เท่าทันการพนัน
อืมเพราะ
เนาะเรื่องหวยเรื่องโอกาส
เพราะเพราะฉะนั้นเราซื้อหนักน่ะ สมมุติว่า โอ้โฮ วันนี้เสี่ยงปิ อันนี้ก็งวดนี้เสี่ยงเป็นพันน่ะซื้อ
อ่าอ่าอ่า
ซื้อเสี่ยงเป็นพันน่ะอาจจะลดลงเหลือสัก
อ่า
สองร้อย ครับ
<laughs> มันมันเฮาเฮาเฮาฮือเฮาเฮียนฮู้ว่าโอกาสที่เขาจะถูกรางวัลเนี่ยมันมีแค่ไหนอย่างใด
อืม <chuckles> เออ ๆ ๆ อืม น้อยมาก
เนาะ เออแล้วเขาก็ทำมันจะจะใดเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากไอ้เงินหวยมาเป็นเงินออมเนาะอ่าแล้วก็มีการปลูกผักปลูกไม้กินเองโดยโดยนำเอาหลักปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยสามห่วงสองเงื่อนไข
ใช่ อืม อืม อืม
ที่เป็นที่เป็นหลักนะเนาะ
อือฮึ
คืออยู่อย่างพอประมาณ
ครับ
อ่ามีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันอันนี้คือสามห่วงเนาะภายใต้เงื่อนไขของความรู้และก็คุณธรรม
ครับ ครับ
เอ่ออยู่พอประมาณคือเดินสายกลางเอาง่ายๆนะเดินสายกลางพอประมาณอยู่ด้วยความมีเหตุผล
อืม ใช่ ครับเพราะ หลายท่านช่วงนี้ที่บอกไปในช่วงของโควิด
นะ
สิบเก้า เราจะต้อง อ่า เตรียมเปิ้นฮ้องว่าแหล่งอาหารที่ปลอดภัยในบ้านของเราเพราะว่า
อืม ใช่ครับครับ
พอเกิดโควิดปุ๊บเปิ้นบ่ฮึออกบ้านเนี่ยอาจารย์ฮะหลายคนก็บ่อยากจะไปกาด
อือฮึ
บ่อยากจะไปที่คนหนักๆ เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
หลายคนที่เปิ้นหันมาปลูกผักในบ้านเนี่ยนะครับ
เนี่ยเนี่ย
มาทำเศรษฐกิจพอเพียงในบ้านเนี่ย
อืม
หลายคนหลายครอบครัวนะอาจารย์ที่ผมไปหันมา
ครับ
เพราะว่าอย่าง
ครับ
โอ้โห แต่ละผักแต่ละอย่างในที่มันทำในบ้านน่ะ ก็เป็นของกินที่เขากินทุกวันอยู่แล้ว ไปซื้อติกาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไปซื้ออย่างติกาทุกๆวันเนี่ย
มันปลอดภัยตัวเอง
เช่นผักกาด
อือฮึ
ผักกะหล่ำกะกะหล่ำดอกกะ
ถูกต้อง
อ่า ผักป้อม ผักไอ้หยังก็ขึ้นช่ายอย่างนี้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ปลูกไว้ที่บ้าน
ครับง่ายๆอ่า
นะครับสมุนไพรเนี่ยเขาปลูกอยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์รุนแรงอะเกิดขึ้นเรื่องของโควิด สิบเก้า เขาก็บ่ได้ออกบ้านไปไหนละ
ไปไหนไปไหนเงินทองเขาก็ประหยัดอ่า
แหล่งอาหารที่อยู่ ถูกแหล่งอาหารที่อยู่ในบ้านเขานี่ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ
ครับ ครับ
ลูกหลาน
อืม
ได้เห็นหู้ขัวหมู่นี่ตัว
ครับผมอาจารย์ใจ
เออถึงวันนี้เอ่อละออนมาชอบนะครับ
อืม อืม
แม้ทางผมผมเองผมมีหลานคนหนึ่งเนาะตอนนี้
ครับ
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่ปห้าละ
ครับ
จะชวนผมไปไป
ไปหยังฮะ
ทำกิจกรรมเนี่ยปลูกผักปลูกเนี่ยเออ
<chuckles> ชอบมันก็ฮะ
ชอบชอบครับก็ให้ทำในสิ่งที่ทำได้
ครับ อันนี้อยู่ที่เฮาปลูกฝังละอ่อนถ้าเฮาเอาอยู่ๆเอามือถือให้ละอ่อนเลี้ยงเลี้ยงละอ่อนเนี่ย
ใช่ อืม
เปิ้นก็จะไปตั้งมือถือ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเฮาปลูกฝังละอ่อนด้วยการฮ้องมาทำกิจกรรมกับเฮาเนี่ยอาจารย์
ใช่ ทำกิจกรรมครับ
ครับผม
แล้วแล้วมันส่งเสริมการอ่านได้นะดีเจ
อืม ครับผม
เอ่อส่งเสริมการอ่านจะได้คืออย่างเช่นว่าอ้าวอันนี้เมล็ดพันธุ์พันธุ์อันหยังต้นอันหยังอ่านจะได้เขียนจะได้เออได้หมดนะครับได้หมดแล้วต้องปลูกจะได้ช่างสังเกตปลูกได้กี่วันมันถึงงอก
ครับ เออ ในซองหั้นมีไหมก็ เออๆๆ ครับใช่ เออ ครับ ในซองมันจะมีวิธีการอะไรต่างๆ
เออ
เราก็อ่านหั้นน่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ได้หมดครับ
ครับ
เขาก็จะเห็นหู้ด้วยด้วยการปฏิบัติเนาะ
อืม
เอ่อด้วยการปฏิบัติเนาะการปฏิบัติคือการกระทำที่สมบูรณ์ที่สุดอย่างที่เป็นเป็นอู้ถึงกันอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นทำเรื่องจึงที่ที่เขาสร้างการเห็นหู้กับครอบครัวอยู่ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ
ครับ ใช่ ครับ ครับ อืม
ในงานงานครอบครัวมันจะเกี่ยวข้องในหลายๆเรื่องเนาะลูกหลานในเรื่องของการอ่านก็เกี่ยวข้องในเรื่องของดูแลในเรื่องของสุขภาวะ
ครับผม อืม ครับ
อ่าแถมแถมโครงการที่ที่ผมนำเรียนเมื่อกี้ว่าโครงการเฮาเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นจังหวัดต้นแบบ
ครับ ครับผม
คือพัฒนาอยู่นะเอาง่ายๆนะยังยังไม่ใช่ต้นแบบแต่คือโครงการพัฒนาจังหวัดต้นแบบเพื่อการส่งเสริมสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวเอ้ยซึ่งโครงการนี้เขาเขาทำอยู่สิบตำบลนะครับสิบตำบล
อืม ครับผม ครับ อืม อืม ครับ
ทั่วประเทศทำอยู่แค่เจ็ดจังหวัด
ครับ
อ่าภาคเหนือก็ทำแต่ลำปางเฮากับพะเยา
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นแถมโครงการหนึ่งที่เขาทำในเรื่องของสุขภาวะ
อืม
สุขภาวะคือด้านร่างกายจิตใจสังคมอารมณ์และสติปัญญาเนาะเอาครอบคลุมเนาะโดยทำงานเป็นภาคีเครือข่ายอย่างที่ว่าเนี่ยเอามีการสำรวจข้อมูลว่าละอ่อนในแต่ละช่วงวัยช่วงวัยช่วงวัยนั่นน่ะเป็นจะไดครอบครัวเป็นจะไดมีปัญหาอย่างก็
ครับ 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 อืม ครับ ครับ อืม
เขาก็คือเอาผมอู้ข่าวๆก่อนเพราะคงรายละเอียดของของของเวลาเขาจะหมดก่อน
อืม ครับ
แล้วก็เขาจะแบ่งเกณฑ์ละอ่อนว่าละอ่อนคนที่อยู่สีแดงนะสีแดงคือละอ่อนที่มีปัญหารุนแรง
ครับ
ที่ต้องรีบแก้ไขนะ
อืม
เอ่อใครจะเข้าไปเกี่ยวข้องใครจะไปช่วยเหลือเขาจะได้เพราะว่า
ครับ
รพสตหรือว่ามันเกี่ยวข้องกับไผกับโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กหรือเกี่ยวกับข้องท้องถิ่นหรือเกี่ยวกับเอ่อกศนหรืออะไรอย่างต่างๆซึ่งมันซึ่งเป็นภาคีเนาะ
ครับ
วันนี้ก็
ครับ เวลาเสี่ยงนั่นนะอาจารย์
มีสีเหลืองเออเออเพราะนั้นก็ต้องขอขอบคุณดีเจดิวขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการคณะไอ้ห้องส่งของร้อยสาม
<chuckles> ใช่
<laughs> ที่ได้ให้ผมในนามของศูนย์เฮียนฮู้
ครับผม ครับ
เพื่อครอบครัวเข้มแข็งลำปางนะครับได้มาอู้เอ่ยให้กับ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังครับขอบคุณครับ
ครับผม แล้วก็อาจารย์จะได้มาอู้จ๋ากันอย่างต่อเนื่องเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมยินดีครับ
ครับ ครับ แล้วเราก็จะมีเวลาอีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเก้าโมงถึงสิบโมง
ครับ
R Radio Network นี่แหละครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ นะครับ วันนี้อาจารย์พันศักดิ์คำแก้วนะครับ ต้องขอขอบพระคุณตัวนะครับ
ครับ
ประธานศูนย์เรียนรู้เพื่อครอบครัวเข้มแข็งจังหวัดลำปาง และยังเป็นรองประธานคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวจังหวัดลำปาง วันนี้ผมอนุพงษ์ตาจีนะครับ ลาไปก่อน พรุ่งนี้ปากัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการวิทยุอ่านยกกำลังสุข เพิ่มสุขชาวลำปาง โดยศูนย์การเรียนรู้เพื่อครอบครัวเข้มแข็งจังหวัดลำปาง